ถ้าจะนับกันแล้วนะครับ 2 กรกฎาคมคือพฤหัสบดีที่ผ่านมาเป็นการครบรอบ 23 ปีที่ไทยนั้นประกาศลอยตัวค่าเงินบาท แล้วก็นำไทยไปสู่วิกฤตต้มยำกุ้งที่ดึงเศรษฐกิจหลายประเทศทั่วโลกตกต่ำลงไปด้วย ถ้าย้อนไปดูตัวเลขนะครับในปี 40 เศรษฐกิจไทยติดลบ 2.8% เพราะว่ามันเกิดครึ่งปีหลังนะฮะแต่ปรากฏว่าในปี
นะฮะ ใช่ฮะ
41 เศรษฐกิจไทยติดลบ 7.6%
นะฮะแล้วในปี
นะครับ
2550 มีวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะครับตอนนั้นเราอยู่ที่ 5.4% นะฮะ แล้วก็ปี 51 ก็ได้รับผลกระทบมากขึ้นไปโตที่ 1.7% นะฮะแล้วก็มหาอุทกภัยในปี 2554 อยู่ที่ 0.8% แต่สำหรับปีนี้ แค่ปีนี้นะฮะเห็นประเมินกันว่าน่าจะติดลบไปถึง
แค่ปีนี้ฮะ
8% นะฮะ
ครับเพราะว่าล่าสุดนะครับธนาคารประเทศไทยมีการประเมินนะครับว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้หดตัวมากกว่าที่ประมาณการ
ครับทีนี้ก็
คือก่อนหน้าเนี่ยประมาณการว่าจะติดลบ 5.3 เปลี่ยนเป็นติดลบ
ครับ
8.1 แต่ว่าหลายสำนักบางที่เนี่ย
นะฮะ ขยับไปแล้วฮะเกิน 8 ไปแล้ว
แตะเกือบ 10 แล้ว
นะฮะ
เห็นว่า KKP 9 กว่าแล้วภัทร
ใช่
นะฮะประมาณนั้นเขาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วแล้วก็เป็นแบบนี้ฮะเดี๋ยว
ใช่ไหม
พอปลายปีไปเรื่อยๆก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆแต่ช่วงนี้ก็จะให้ best scenario ไว้ก่อนนะฮะ
เรียกเลยว่าสสคก็เงียบ2 หรือ2ไตรมาสนะฮะ
ใช่ไหมสสคบอกเขาจะไม่ประกาศนี่ฮะ
และการปรับลดเนี่ยนะครับมันมาจากพื้นฐานของการส่งออกที่จะติดลบ 10.3% ยอดนักท่องเที่ยวนี่ผมว่า
นะฮะ
มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะอยู่ที่8ล้านคนในปีนี้
ไม่ 8ล้านคนคืออะไรรู้ไหมฮะนักท่องเที่ยวไทยที่จะได้จากไอโครงการช่วยไงซึ่งมุ่งเป้าไปที่8ล้านคนเพราะฉะนั้นนี่คือ domestic demand เลย
ไม่น่าจะถึง8ล้านเลยเพราะว่า
ไม่ที่เขาจะจ่ายไงพี่ฮะ8ล้านคนอันนี้ไม่นับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะฮะ
ผม ใช่ไง การลงทุนเอกชนจะหดตัว หนักมากนะครับจากเดิมที่คิดว่าจะติดลบ 4.3 เป็นติดลบ 13%
นะฮะและภาคการบริโภคของภาคเอกชนหดตัวไปที่ลบ 3.6% จากเดิมที่ลบ 1.5% นะส่วนข่าวดีมีด้วยเหรอฮะแต่เขาก็บอกว่ามีข่าวดีคืออัตราเงินเฟ้อทั่วไปนะครับทั้งปีหดตัวอยู่ที่ลบ 1.7% จากเดิมที่ลบ 1% นะเนื่องจากราคาน้ำมันที่ตกแรงจากการชะลอของกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั่วโลกและเศรษฐกิจไทยผ่านพ้นจุดต่ำสุดมาแล้วนะฮะ ในไตรมาส 2 ปีนี้และจะกลับมาขยายตัวได้ในปี 64 ที่ 5% นี่ตรงนี้แหละที่ หลายคนบอกว่ามันจะเป็นไปได้หรือ นะฮะ
นะครับและสิ่งที่หลายคนกำลังเฝ้ารอคือว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันจะฟื้นตัวแบบ V shape แบบที่หลายคนคิด
อืม หมายความว่า
มันยากมากนะ
Impossible พี่มันยูมาตั้งนานแล้วอ่ะเป็นไป
ลงไวขึ้นไว
เป็น V ไงเป็น
ไม่ได้
แต่ถ้า U เนี่ย
มันแหลมถูกป่ะ
คือลงซึมยาว
U ยาวก็
มัน
U ฐานยาว
แน่ใจว่าจะเป็น U ไม่ใช่ L
คือไม่ไปอีกเลยเหรอ
ไม่ขึ้นอีก
ไม่ขึ้นอีกเลยเหรอ
ผมพูดว่ามันมี
อ่า
possibility สูงมากที่มันจะเป็น U ที่แบบใหญ่มากอ่ะ นะฮะและอาจจะไม่เห็นปลายว่าตอนมันจะขึ้นเมื่อไหร่มันคือ
ก็ถึงผมบอกไงว่า
L
เราอาจจะเห็นแค่ L
นะ
ก็อาจารย์พีทลองคิดดูก็ถ้าสมมติเป็นเครื่องบินสี่เครื่องยนต์ใช่ไหม
อ่า
มีปีกอ่ะปรากฏว่าเครื่องบริโภคเอกชนก็ดับ
ไปหมดแล้ว
อ่า
ท่องเที่ยวก็ดับ
อ่า
ลงทุนดับนี่เมื่อกี้
ลงทุนดับส่งออกดับ
จบ
รัฐก็ไม่มีแล้วรัฐก็หนุนไม่ได้เครื่องบินตกฮะ
ฮะ
แหมต้องพูดก่อนเป็นเครื่องบินร่อน ร่อนลงเรื่อย
มันไม่ร่อนนะเซ
นะฮะ
ๆมันวูบเลยเหรอ
นะฮะ
<coughs> มัน
นะ
เครื่องบินเนี่ยไม่ใช่คอปเตอร์เออ
นะฮะไม่เป็นไร
เออ
ก็ต้องค่อยๆลง
พี่เรื่องพวกนี้พี่ต้องไปถามอาจารย์คณะผมท่านหนึ่งไง
ทำไม
ที่เขาพูดถึงรัฐอากาศยานไงพี่ต้องถามแกตอนนี้มันตีดตีดตีดวิกฤตหมดแล้วเครื่องจะตกเนี่ยท่านว่าไง
อ๋อ
อืม
นะ
แล้วตอนนั้นแกว่าไงนะ
แกบอกว่าก็คนก็ต้องขึ้นไปก็ต้องรอ
อ๋อให้มั่นใจกับกัปตันอ่า
ให้แกขับไปทางไหน
อืม
นะฮะตอนนี้จะล่วงแล้วฮะไปถามแกอีกทีฮะว่าทำใจได้ไหม
อ๋อ อ๋อ
จะให้คนทำใจกันยังไง นะฮะ
เฮ้ย
พนา
นะ
แต่ว่ารัฐบาลก็อ้างไงว่าตอนนี้เนี่ยคลายล็อก
จารย์วิโรจน์ประดิษฐ์คำไม่ได้แบบนี้
เข้าเฟส5แล้วกิจกรรมทางเศรษฐกิจมันเดินหน้าแล้วไง
ครับ เดี๋ยวแกตกลงมันมีกี่เฟสวะ
ตอนแรกมันแค่4นี่ไงผมก็งงว่าเฟส5คืออาบอบนวด
เออ เหรอ
เออ
ที่บอกว่าหมดตู้ปันสุกกับตู้ปันสุกอะไรนะหมดเลยเหรอ ถึงกับหมดเลยเหรอ
นะ
เออ
เออ
เมื่อเช้าที่ส่งข่าวไงที่แบบเรียบตู้เรี
เออ
เรียบตู้เรียบ
ยบ
ตู้หมด
อืมอืม
ตู้หมดนะฮะ
ทุกตู้ไม่ว่าจะตู้ไหนหมดทั้งนั้น
นะฮะ
นะฮะ
อืม
แล้วก็น่าสนใจนะฮะก็มีประเด็นเหมือนกันนะครับอย่าง
อืม
ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็เคยพูดอีกอย่างคือมาวันนี้บอกว่าแย่กว่าวิกฤตต้มยำกุ้งแล้วนะฮะแต่ผู้ว่าเนี่ยเคยพูดเมื่อวันที่22มีนาว่ารุนแรงแต่ไม่เลวร้ายเหมือนวิกฤตต้มยำกุ้ง
เออ ไม่คือตอนนั้นยังไม่เห็นล็อกดาวน์ยังไม่เห็นเนี่ยฮะการจะตกแบบของรัฐบาลเราไง
นะฮะ นะฮะ
ในตอน
ฮะ
นะฮะ
นั้นยังทำสมาธิอยู่
อ๋อตอนนั้นไปช่วย
อาจจะยังไม่เห็นอะไร
ตอนนั้นวางแผนช่วยแบงค์ไว้หมดแล้ว
เฮ้ยแหม
อืม นะ
นะฮะ
ก็คือที่เขาบอกเฟส5 เนี่ย
ชอบรูปประกอบเมื่อกี้เป็นลิฟต์ขึ้นจริงๆน่าจะเป็นไม่
อืม
ลิฟต์ลงครับ
เป็นบันไดเลื่อนขึ้นน่าจะเป็นบันไดเลื่อนลงนะ
นะฮะ
อืม
อะยังไง
คือเฟส5เนี่ยเขาเป็นการคลายล็อกก็คือว่าให้ห้างสรรพสินค้าเปิดได้ถึง4
ครับ
ทุ่ม ร้านสะดวกซื้อเปิดได้24
ฮะ
ชั่วโมงแล้ว
แล้วตอนนี้มันเปิดได้ถึงกี่ทุ่มมาห้างสรรพสินค้า
มัน
เมื่อก่อนเปิด3 ทุ่ม
อ๋อช่วงแรกเปิด2 ทุ่ม
เมื่อตอน 2 ทุ่มแล้วกลายเป็น3 ทุ่มแล้วกลายเป็น4
เออ
ทุ่ม
เชื่อไหมผมยังไม่ได้ไปเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ผมไปวันหนึ่งต้องไปตอนบ่ายๆอะแบบเข้าไปปุ๊บซื้อของแล้วก็ออกเลยอะแบบไปซ่อม
ผม อ่า
นี่แล้วก็
ของอ่ะ
ผับบาร์คาราโอเกะไปได้ถึงเที่ยงคืนแล้วห้ามไปนั่งร้านข้าวต้มต่อ
ฮะ
แล้วมีปัญหาอะไรกันแล้วข้าวต้ม
อ้าว เดี๋ยวตกลงไม่มีร้านไม่มีข้าวต้มขายเหรอ
เขา เขาไม่รู้เขาบอกว่าเขาบอกเนี่ยในเอกสารที่บอกว่าออกจากผับบาร์คาราโอเกะห้ามนั่งร้านข้าวต้มต่อไปเห็นดูในเอกสารสิ
อ๋อเข้าไป กินต้มเลือดหมูแทน
ก็ในเมื่อคุณอยู่ในผับบาร์จริงๆถ้าคุณคิดว่ามันอันตรายอยู่แล้วเนี่ยแล้วออกมานั่งร้านข้าวต้มซึ่งเป็นร้านที่เปิดอะไรอย่างนี้มันไม่ดีกว่าเหรอฮะ
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยห้ามไปต่อร้านข้าวต้มเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะฮะ
ขีดเส้นใต้
อันนี้มั่วนะพูดไปเรื่อยแหละจะไป
ฮะ
อ่า
วัดได้ยังไงคือต้องมีร้านข้าวต้มที่แล้วข้าวต้มต้องห่างจากรัศมีเท่าไหร่ของผับบาร์เลยฮะ
อ่าฮะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตกลงกินเหล้าได้ยังในผับบาร์
ได้แล้วได้แล้ว
กินได้แล้ว
ได้แล้ว
อืม
เออ
แล้วฟังเพลงดนตรีร็อกได้ยังฟังร็อกได้ยัง
เออ
แถวแถวบ้าน
เออ
ถึงก็
ผมเขาก็ เล่นกันแล้วนะผมก็ได้ยินมาบ้างแต่
ถึงก็ถอนใจ
ไม่ไม่แต่ว่ามีท่านผู้ชมส่ง
เป็นบัลลาดเป็นบัลลาด
message มาในเฟซใน Twitter ผมบอกว่าเนี่ยนะปรากฏว่าเปิดผับ แล้วผับก็มีดีเจใช่ไหมแต่ว่าพอลูกค้าเริ่มเต้นเปิดเพลงก็มีคนมาห้าม
อ่า อืม
ท้ายสุดก็เลยเลิกจ้างดีเจคนที่เป็นดีเจตามผับก็ตกงาน
เอา
งดจ้างดีเจมาเป็นเดือนที่4แล้วรายได้ก็เป็นศูนย์
เอา อ่า
งานเลี้ยงต่างๆโรงแรมก็ยังไม่มีอยู่นะ
ใช่ นะฮะก็เต้นสโลว์ซอฟกันไปฮะ
นี่
ไม่
เล่นไม่ได้เลย
นะ
รำวงอ่ะ
อ๋อห้าม
ต่อไปอาจจะต้องย้อนกลับไปรำวงเพราะ
ห้ามใกล้ชิดเลยนะฮะ
ร้านเกมอินเทอร์เน็ต
ยังมีระยะห่าง
เนี่ยร้านเกมกับร้านอินเทอร์เน็ตห้ามเด็กใช้เกิน2 ทุ่ม
อันนี้เกี่ยวอะไรกับโควิดเหรอครับ
ถ้าอายุไม่เกินถ้าอายุเกินไม่เกิน15ถ้าอายุเกิน15ถึง18ร้านเกมกับอินเทอร์เน็ตให้อยู่ได้ถึง4 ทุ่ม
นะฮะในระหว่างที่โอ้โหคนไทยถูก
ก็งงอ่ะ
อ๋อคือเขามองอย่างนี้พวกร้านเกมเนี่ยมันคนมันนั่งนานไง
ควบคุมสารพัดเนี่ยนะฮะ อ่า
นั่งนานเอือกไปเอือกมาบนเก้าอี้เก้าอี้ร้านเกมมันจะดูดีไง
นั่งสบายใช่ไหม
แต่ว่าโรงน้ำชาที่อาจารย์พี่เคยถามผมเนี่ยโรงน้ำชาอาบอบนวดเนี่ยเปิดได้แล้วนะแต่ห้ามค้าประเวณีโดยเด็ดขาด
อ่า อ่า ครับ ครับ คือเขาก็ห้ามแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วฮะ เออ แหมคุณ
ต้องให้เครดิตท่านนายกอาจจะไม่เคยรู้ว่าข้างในเขาทำอะไรกัน
อ่า
ใช่ไหมฮะ
แล้วเขาก็เริ่มที่จะขยายให้กลุ่มชาวต่างชาติ
แม่
ฮะ
เดินทางเข้าประเทศไทย
เอาแล้วเหรอคน
ก็
อ่า
ไทยเพื่อนผมยังกลับไม่ได้เลย
เป็นคู่สมรส
ฮะ
อ่า
บ้าง
อะไรนะ
เป็นคู่สมรสของคน
เป็นพวกสามี
ทำไม
ไทย
ภรรยาอะไรเงี้ย
ไม่อันนี้คือพวกที่แต่งงานกับคนไทยเขย
เช่น
เคยฝรั่ง
ประมาณนั้น
เขยฝรั่งอย่างเงี้ยลูกสะใภ้
อ่า
แต่ว่า
นะฮะ
ฝรั่ง
คุณยังไม่เปิดเที่ยวบินพาณิชย์แต่เขาจะมาได้ยังไงอ่ะ
นั่นสิ
อ่าก็แต่ก็แล้วพวกเล็ดลอดเข้ามาทำไงอย่างพวกปองขวัญพวกอะไรเงี้ย
ก็ต้องรอ
ไม่ปองขวัญเขาเป็น
ไม่
เข้ามาไง
บิน
อันนั้นคือคนไทยเขาทำอันนี้มา
repatriate flight
แปลว่าอะไร
เป็นเครื่องบิน
ที่ทางสถานทูตจัดให้
เหมาพิเศษ สถานทูตจัดให้
อ๋อก็คือต้องไปซื้อที่สถานทูตเหรอ
ไม่พี่ชายพี่ต้องไปบอกเขาว่าพี่จะขอลงแล้วเขาก็จะจัด
คือสถานทูตเนี่ยเขาจะประสานงานอย่างเช่นว่าปองขวัญเนี่ยบินเอเชียนา
บินให้ อ่า
อ่า
สถานทูตก็จะส่งเป็นลิงก์ไปให้ปองขวัญ จองกับเอเจนซี่นั้น
อืม
แล้วปองขวัญเล่าให้ฟังว่าจาก
อ่า
LA มากรุงมาโซลเนี่ยเป็นเที่ยวบินปกติเลยนะเป็นเที่ยวบินพาณิชย์
อ่าเอาเขาบินกันแล้วเหรอ
อเมริกาอะไรเขาบินแล้วพี่เขาเปิดแล้ว
บินเขาบินกันอยู่ทั่วโลกเขาบินกันอยู่
เอาเหรอ ไอ้อเมริกามันติดเชื้อขนาดมันก็บินปกติเหรอ่ะ
ฮะ
ใช่
ฮะ
อ๋อแค่ว่ามันไม่เข้าไทย
อเมริกาเกาหลีได้บินปกติแต่ว่าเกาหลีมาเมืองไทยเนี่ยมันมีข้อห้ามของรัฐบาลเกาหลีใต้ว่าห้ามคนถือพาสปอร์ตไทย even transit ห้าม transit แต่ถ้าเกิดคุณบินเที่ยวบินพิเศษคุณสามารถ transit เกาหลีแล้วก็นั่งเครื่องบินเที่ยวพิเศษกลับเมืองไทยได้
กลับมาได้
เอาแล้วมันกลับยังไงเครื่องบินพิเศษแปลว่าอะไร
ก็เป็นเอเชียนาเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่า
มาเอาเฉพาะคนไทยที่บินมาจากทั้งชิคาโกนิวยอร์กดี
คนไทยที่ไปกองอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อต้องรอหลายวัน
ซี
อ่า
เด็กกว่าจะรวมได้ทุกอัน
ไม่เขาบินออกจากอเมริกาพร้อมๆกันแล้วก็มาออกแบบเขาดีไซน์มาอยู่แล้ว
เขาออกแบบมา
แต่มันก็ไม่ได้ถี่เท่าเดิมถูกไหม
ไม่
ไม่ทีอยู่แล้ว
สัปเดือนหนึ่งมีประมาณสัก 3-4 flight เอง
อืม
เพราะฉะนั้นเขาต้องเหมาคือว่าเอาให้ครบประมาณสัก200กว่าคนแล้วกลับ
อ๋อ
อืม
มาทีหนึ่ง
อ๋
นะฮะแล้วก็
เพื่อที่จะให้มา
อ
match กับstay quarantine
อ่า
อ๋อ
14 วัน
14 วัน
นะฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังงงอยู่ว่าอาจารย์พีชอาจารย์วิโรจน์ว่าตอนนี้มีข่าวออกมาว่าที่สุวรรณภูมิเนี่ย มีห้องตรวจโควิดรับทราบผลภายใน90 นาทีแล้ว
อ่า
แต่ว่าคุณก็ยังไป
ก็
quarantine ต่ออีก
แต่ต่างประเทศเขาก็ทำมานานแล้วนะฮะ
อืม
หลายประเทศเขาทำตรงนี้เขาบอกถ้าไม่เจอให้เที่ยวเลย
อืม
บ้านเราก็ไป quarantine กันต่อ
อืม
จริงๆผมว่า quarantine ที่บ้านก็ได้นะเอาเข้าจริงแล้วอะ
นั่นแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสหภาพยุโรปรวมถึงอังกฤษนะครับเปิดให้คนจากประเทศไทยเดินทางเข้าไปแล้วนะครับโดยที่ไม่ต้อง quarantine ด้วยนะ
อ่าฮะ อ่ะ แต่ไม่มีให้เดิน <laughs> แต่ไม่มีสายการบิน
นี่ก็ไม่มี flight ไง
เออถามจริงว่าเราจะบินออกไปได้ไหม
ให้ไป
ก็เขายังไม่มีเครื่องบินพาณิชย์ไง
บินออกไม่ได้แต่ไอ้บินเข้าแบบที่แปลกๆเข้ามาเนี่ยเข้าได้แล้ว
ใช่แต่ถามว่า
ใช่ไหมแต่เราไม่มีทางไม่มีโอกาสออกเลยถูกป่ะ
ไม่ ถ้าจะออกเนี่ยปัญหาก็คือว่าอาจารย์พิษมีพาสปอร์ตชาติอื่นหรือไม่อย่างเพื่อนผมเนี่ย
ออกยังไง
บินกลับไปอเมริกาได้เป็นคนไทยแต่ว่าถือพาสปอร์ตอเมริกา
อ่ะ ใช่อย่างนั้นนะไปได้พูดง่ายคือคนต่างชาติอยากออกออกได้
แต่ว่ามันแปลว่ามันมี flight เหมือนกัน
มี flight บ้างคือ flight ที่เป็น
ก็พวกที่มานี่ไงพี่
repatriate flight ที่บินพาพวกปองขวัญจะปองขวัญกลับเข้ามาเนี่ยเขาก็จะ perform ตัวเองเป็น commercial flight กลับไปเกาหลี
อื
ซึ่งเขาก็ขายตั๋ว
ม
อืม
แต่แพง
ก็ไม่แพง ก็ไม่แพงเพราะยังเครื่องบินมาแล้วไงก็ขายอ่ะ
อ่า
อืม
ก็ไปได้อ่ะ
ก็ดีกว่าตีรถเปล่าอะตีเครื่อง
ใช่ใช่
เปล่ากับ
ใช่ไหม
ใช่
ก็คือมีอารมณ์นั้น
มีอารมณ์นั้นแต่
แต่ว่าต้องเป็นพาสปอร์ตอื่นเพราะพาสปอร์ตไทยเนี่ยผ่านตมไทยออกไปไม่ได้
อืม
ผ่านตมไทยได้แต่ว่าปลายทางมันขึ้นอยู่ประเทศนั้นนะว่าเขาให้คุณเข้าหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ญี่ปุ่นก็ยังไม่ให้เข้าไทยเข้า
อืม
แต่บินยุโรปได้ถ้ามี flight
ใช่
ได้
ถ้ามี flight
ก็อาจจะมีพวกตะวันออกกลางอะไรเงี้ยอาจจะบินได้
ถ้ามี flight ถ้ามี flight
อืม
แต่ว่าขากลับเนี่ยอาจารย์พิษต้องมา quarantine ในเมืองไทย14วัน
อืม
อืม
แต่ว่าผมมีรุ่นน้องที่ช่วงต้นกลับมาเมืองไทยช่วงที่โควิดระบาดที่อังกฤษ
อืม
หา flight กลับไปอังกฤษได้แล้วนะ
อืม
ล่ะ
มันมีบ้างนะ
มีบ้างอืม
<coughs> เขาก็มีการประเมินกันต่อนะครับว่า
โหดร้ายอ่ะ
หลังจากคลายล็อกแล้วเนี่ยเงินน่าจะสะพัดมากขึ้น
ครับ
นะฮะ
บ้าง
เหรอ
รีสอร์ทเนี่ย รีสอร์ทธุรกิจก็กำลัง รอโครงการเราไปเที่ยวด้วยกันเขาจะเปิดให้ลงทะเบียน15
นะฮะ
กรกฎาคมตอน 6 โมงเช้า
สรุปไอ้อันเนี้ยได้ตังค์กี่บาท
นะฮะก็หมด
ได้ตังค์วันละ 600
เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ
ฮะ
ได้ตังค์เที่ยว
เรา
ไม่
วันละ
ไปเที่ยว
ได้
600
ได้วันละ 600
ค่าห้องด้วยไงค่าห้องอะเยอะ
ได้ค่าห้องที่สูงมากนะอาจารย์พิษค่าห้องเนี่ยอุดหนุนมากสุดคือละ
อ่า
3,000 บาท
เดี๋ยวนะได้3,000บวกกับอีก600
อืม ใช่
ใช่ 3,000 นี่คือลด 40% ประมาณถ้าเกิดว่าอาจารย์พิษสามารถอยู่ห้องได้คืนละ 9,000 บาทเลยนะ
อ่า
แต่หมายความว่ายังไงหมายความว่า3,000เราไม่ได้ได้เป็นเงิน
ไม่ได้เป็นเงินเพราะว่า
มันเป็นสัดส่วนหรือว่าถ้าห้อง9,000ลด3,000อะไรเงี้ยเหรอครับ
ไม่ลด 40%
อ๋อลด 40%
คือตอนนี้เขาเปิดเว็บให้บรรดาผู้ประกอบการเข้าไปลงทะเบียนแล้วพอเราเข้าไปจองสิทธิ์เราไปจองผ่านพวก
อืม
Agoda อะไรก็แล้วแต่เราจ่ายค่ามัดจำ
อ่า
และทาง รัฐบาลก็จะมีการโอนเงิน 40% ไป
ไปให้โรงแรม
ให้โรงแรม
อ่าความหมายก็คือเราจ่ายที่เหลือเพื่ออย่างน้อยเพื่อ
ใช่
อันนี้เริ่มเมื่อไหร่
make sure ว่าเราไปทัวร์
เริ่มเที่ยวได้เมื่อไหร่
15ไง 15กรกฎาคม
15 15 15และย้ำว่า
เริ่มเที่ยว 15กรกฎาคม
คุณต้องเที่ยวข้ามจังหวัดคุณและวันที่คุณไปเดินทางไปถึงปุ๊บคุณมีแอปไอ้เป๋าตังของกรุงไทยเนี่ยนะ
อ่ะ
อ่า
ทุกๆ 5 โมงเย็นจะโอนเงินให้600 บาทด้วยเอาไปกินเที่ยว
อ่ะ เอาไปกินเที่ยวได้นะ
กินข้าวเย็นได้อีก
ผมว่ากลัว AI มันพังเหลือเกิน <laughs> นะ
แล้วมีตั๋วเครื่องบิน2 ล้านสิทธิ์นะ
อ่า
ให้เป็นอ่ะ
และยังไม่นับนะแอร์เอเชียให้บุฟเฟ่นี่ถูกมากนะ
บินในประเทศอะไร
ตั๋วเครื่องบินไปไหนก็ได้ไงในเนี่ยในประเทศเนี่ยเราก็จะคืนมาในแอปกรุงไทยไม่เกิน1,000
2,900 เนี่ย
บาทต่อคนอีก
อ่า
นี่
นะ subsidize สุดๆ และพอคนที่ตกงานอยากได้เงิน 5,000 บาทเลี้ยงครอบครัวตัวอีก
คือที่ผม อ่า
3-4 คน
ไม่ได้
ยากมาก
เออยากเย็น
นะฮะยากเย็น
เนี่ยแต่ผมฟังเก๋พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะผมเชื่อว่าเก๋ไม่ไปเอาสิทธิ์อะแต่ทำไมรู้ละเอียดขนาดนี้
นะฮะเอาพี่อ่านไง
ก็ทำข่าวก็อ่านข่าวอยู่เนี่ยแหละ
ไม่เชื่อจริงๆอ่ะเออ
นะผมก็จองมาแล้วเนี่ยไม่มีไม่เอา
แล้วเนี่ยเที่ยวคนแรกคอยดูแต่ว่าไม่ใช้สิทธิ์เขาหรอก
เออ
แน่นอน
6 โมงเช้า 15ไม่เอาไม่ตื่นหรอก
อ่า
เขาเชื่อว่ามันจะหมดภายในรวดเร็วนะครับ
อ่า
นะฮะเอาเงินไปช่วยคนที่เขาเดือดร้อนนะฮะถามว่าคนที่ไปเที่ยวได้ก็คือคนที่ทำงานอยู่และลางานได้หรือมีธุรกิจส่วนตัวถูกไหม
อืม อ่า
ถามว่าคนที่เขาตกงานที่เขาได้รับ
อืม
อ่า
ความเดือดร้อน จากไอ้วิกฤตเศรษฐกิจพวกนี้เขาจะมีกระจิกกระใจมีเวลาไปเที่ยวเหรอฮะ
อ่า อ่า
อืม
มีสมองคิดหน่อยฮะคุณช่วยคนที่เขาเดือดร้อนกันดีกว่าไหม
อืม
อ่า
อืม
นะครับหรือไม่ก็คุณก็อยากจะช่วยผู้ประกอบการใช่ไหมอยากจะเที่ยวใช่ไหม
อ่า
ลดแบบ universal เลย
อืม
นะฮะว่าคุณมีเม็ดเงินเท่าไหร่แล้วก็ใครอยากจะไปเที่ยวไหนเนี่ยคุณก็ให้ส่วนลดทุกคนเข้าไปเพื่อเป็น incentive
อ่า เหมือนสมัยก่อนป่ะที่เป็นแบบภาษีอะ ใช่ไหมก็คือก็
คืนภาษีถูกไหม
ชอบช่วยชาติอ่ะ
เออก็หมายความว่าง่ายๆก็คือไปเที่ยวเอาใบเสร็จมาแล้วก็
ใช
ไปปลาย่ปี
ผมว่า work กว่าผมว่าในกรณีนี้นะ
work กว่า
เออ
work กว่าอันนี้มัน new low ไปหน่อย
เออหรือไม่ก็ถ้าเขาไม่ได้จ่ายภาษีก็เอาไปเบิกที่ไหนก็ไปเบิกสักแห่ง
นะ ก็แค่นั้นน่ะ
มันก็ไม่ได้จะเยอะขนาดนั้นนะ
เพราะว่าโครงการนี้นะมันต้องให้คนที่มีโรงแรมซึ่งจดทะเบียน
อ่ากลายเป็นว่าขนาดเล็กไม่ได้โฮมสเตย์ก็ไม่ได้อีก
โฮมสเตย์ก็ไม่ได้ไง อ่า
และโฮมสเตย์นี่เขาก็เดือดร้อนนะ
เดือดร้อนนะ
ใช่
อ่า
นะ
เออ
แล้วคุณคิดถึงนะคนตกงาน8 ล้านคนน่ะคุณเอาเงิน
ใครจะมีกระจิกกระใจไปเที่ยว
มาทำ หรือเขาเชื่อว่าทำแบบนี้แล้วคน8 ล้านคนจะไม่ตกงานเพราะคนไปเที่ยวแล้วจะได้จ้างงานเหรอ
จะได้งานทำ
มันแค่รอบเดียวนะ
เฮ้ย
คนหนึ่งได้แค่5 คืนเท่านั้นนะอาจารย์พิษ
นะฮะ
แค่5 คืนแล้วมันก็จบไป
แล้วไม่ได้ทุกคนด้วยไหมต้องลงทะเบียนแย่งสิทธิ์กันอีกแล้วอ่ะ
8 ล้านคน
ใช่แย่ง
คือ
ใช่
เสีย
ประเทศนี้ทุกอย่างมัน
ต้องชิงโชคต้องแล้วแต่ดวง
มันต้องเหยียบกันเองเพื่อให้ได้สิทธิ์เนี้ยเหรอฮะ
ใช่
ก็มันเริ่มมาจากคนคิดนโยบายบัตรคนจนไงฮะ
เหรอ
นั่นแหละฮะ
อืมคนนั้นนะฮะ
ป้าที่โบท็อก
โวตโว
ใส่ big eye อะไรเงี้ยฮะ
คือเขาไม่รู้สึกว่ามันทุกอย่างมันมีสิ่ง
<laughs> มันดูถูกคนนะ
มันสิ่งที่เรียกว่า universal right อะไรเนี่ย
ใช่
เขาไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ทุก
ไม่มีเลยเหรอ
อืม
อย่างมันเป็นเรื่อง privilege
อืมครับ
หรือถ้าเราไปว่าเขามากๆว่านี่คือการให้ privilege เขาก็จะบอกว่าปัญญามีแค่นี้มีอะไรปะจบ
อืม
ไม่จริงอะเขาไม่พูดเขาต้องบอกว่าเราไม่มีปัญญาจะเข้าใจเขามากกว่านะ
ใช
อ๋ออันนั้นเป็นคำ
่
อันมัน
อธิบายของแกหลังๆวันนี้
อ่า
นะฮะ
อืม
ประกาศของรัฐบาลนี้
ใช่ฮะ
อืม
พวกเธอโง่เกินไปที่จะเข้าใจพวกฉัน
นะฮะ
ครับ
พวกเธอไม่จริงใจ
อืม
อ่า
นะ
มีความคืบหน้าที่หนึ่งกรณีของคุณวันเฉลิมที่ไม่คืบหน้านะครับล่าสุดนะครับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ครับ
ซึ่งเงียบไปนานมากเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้มีการเผยแพร่ จดหมายจากกระทรวงการต่างประเทศที่ตอบกลับ
ครับ
คณะกรรมการสิทธิ์เรื่องการแสวงหาข้อเท็จจริงการสูญหายของ คุณวันเฉลิมไปนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยสถานทูตไทยณกรุงกัมพูชาติดตามกรณีนี้อย่างใกล้ชิดแต่ฝ่ายกัมพูชาแจ้งว่ายังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเลย
ครับ ครับ
นะฮะ
นะฮะ
นะ
ก็ ตอนนี้ทางครอบครัวของ คุณวันเฉลิม ก็ได้มีการว่าจ้างทนายความชาวกัมพูชาเพื่อที่จะเดินเรื่องแจ้งความขอให้ตำรวจสืบสวนการหายตัวไปนะครับ
ครับ
ก็คาดว่าน่าจะมีความคืบหน้าบ้าง
ครับ ครับ
นะฮะ
นะฮะ
นะแล้วก็ มีการลุ้นใช่ไหมฮะว่าเรื่องนี้นะครับทาง DSI จะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่นะฮะ
ครับ
ซึ่งทางครอบครัวเนี่ยนะครับเขาก็ กำลังรอผลการตัดสินใจของ DSI นะครับว่าจะรับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษหรือไม่โดยคุณสิตานันท์และตัวแทนจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนและมูลนิธิประสานวัฒนธรรมก็ยื่นหนังสือต่อ DSI คอยพิจารณากรณีนายวันเฉลิมถูกบังคับให้สูญหายในกัมพูชาเนี่ย ทำให้มันกลายเป็นคดีพิเศษ
อืม
นะแล้วก็ทาง คุณปิยะรักษกุลนะผู้อำนวยการกองบริหารคดีพิเศษ DSI ผู้รับเรื่องเนี่ยนะครับบอกว่ากระบวนการการดำเนินงานของ DSI เนี่ยนะฮะกองบริหารคดีพิเศษจะพิจารณาทำความเห็นเสนอต่ออธิบดีภายใน
ครับ
15 วันหรือภายในวันที่ 10 กรกฎาคมหากรับอธิบดีจะสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสืบหาพยานหลักฐานต่อโดยจะต้องทำให้เสร็จสิ้นภายใน 6 เดือนแล้วส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป
อืม
นะฮะ
ครับ
ครับอ่ะ